แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
อ่าเริ่มจากพี่โอมเลยค่ะ
สวัสดีครับผมโอมธิติวัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมฟลุ้คจีรักครับ
สวัสดีครับปาแปงครับ
สวัสดีครับผมบาร์โค้ดตรีนสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับแม็ค ณัฐพัฒน์ครับ สวัสดีครับ thor_thinnaphan ครับ สวัสดีครับ stamp_panachkorn ครับ
สวัสดีครับโอมภวัตครับ
ความรู้สึกที่มาวิ่งในงานวิ่ง สิบสอง สิงหาคมศูนย์สิริกิติ์วันนี้ค่ะ เป็นไงบ้าง เช้าไหม
เช้ามากครับ
เช้าครับ
เช้ามากแต่ก็
ตื่นตั้งแต่ตีสี่
ครึ่งไม่ตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งเลย
อันนี้บ้าน
บ้านไกลครับบ้านไกล
รู้สึกดีมากๆเลยนะครับ เหมือนได้ออกกำลังกายและแถมยังได้สมทบทุนช่วยเหลือด้วย
ใช่ครับนานทีจะตื่นเช้ามาแบบนี้ก็เก็บเก็บวิตามินวิตามินจากแสงอาทิตย์ครับ
แสงอาทิตย์ มีใครวิ่งได้เยอะสุดในนี้
น่าจะพี่โอมมาก
มีคนเดียวครับใช่
กี่รอบคะ
ห้ารอบ
ในในใครสามรอบใครสองรอบบ้าง
สามรอบสามรอบ
ส่วนใหญ่จะสามไม่ก็สองนะครับ
วันนี้วันแม่บอกรักแม่นิดนึงได้ไหมคะทีละคนก็ได้
สบาย
อ่ะเริ่มจากนี้ก่อน
ครับรักแม่ครับผมขอให้คุณแม่ทุกคนที่อยู่ที่บ้านแล้วก็คุณแม่ของทุกคนนะครับสุขภาพดีแข็งแรงครับ
รักแม่นะครับ เขาบอกให้บอกรักแม่รักแม่
พี่ปาแปงค่ะ
รักแม่เหมือนกันนะครับ
อ่าบาร์โค้ดครับ
เอ่อรักแม่มากๆนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวนะ
ครับผมรักแม่นะครับ รักมาม่าตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อรักมาหมี่ด้วยฮะมาหมี่ทุกคน
พูดนี้เอาใจไป
สวัสดีครับแม่รักแม่นะ รักแม่นะครับรักแม่ของทุกคนด้วย ขอบคุณมาก
ของพี่โอมต้องเป็นภาษาจีนแล้วเปล่า
ขอตัวแทนก็ได้ค่ะ อยากจะให้เชิญชวนคุณผู้ชมมาวิ่งงานวิ่งปีหน้า ที่ศูนย์สิริกิติ์ สิบสอง สิงหา
ครับผมก็เอ่อฝากทุกคนด้วยนะครับ อยากให้ทุกๆคนเอ่อพวกเราค่อนข้างที่จะส่งเสริมให้ทุกคนมาวิ่ง Run for Mom นะครับผมจัดเอ่อทุกวันที่ สิบสอง สิงหาของทุกปีนะครับผมก็ฝากมาวิ่งเพื่อการกุศลด้วยนะครับใช่ออกกำลังกายด้วย
อ่ะไปต่อ จริงๆ เมื่อกี้ตอนที่วิ่งกันบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อบรรยากาศร้อนครับ ร้อนเล่นร้อนบรรยากาศดี
เรา
แรกๆเย็นครับหลังๆร้อน
มีการเตรียมตัวกันมาไหมว่าเราจะวิ่งกันแบบ สามสี่ รอบหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบอกกันก่อนที่เราจะจะวิ่งกันว่าอย่าเพิ่งหมดแรงกันก่อนนะ ก็แบบไปด้วยกัน
แล้วส่วนใหญ่ตามแผนไหมส่วนใหญ่
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะหยุดกันก่อน ผมก็จะวิ่งนำคนอื่นแล้วก็หลังๆก็จะเริ่มแบบเดินเดิน แต่ว่าจริงๆจะกะจะวิ่งต่ออีกสักสองรอบ ทีนี้เขาบอกให้เข้าก่อน
เออ
หมดเวลาก่อน
เออไม่รอแล้ว
ตามแผนตอนแรกเนี่ยกะวิ่งสามรอบเดินสักหนึ่ง
อ่ะแล้ว
วิ่งได้ครึ่งรอบ
ได้ทั้งหมด
เดินสามรอบเลยนะทุกคนก็มีแผนกันหมด
ใช่
ที่จะทำได้
อันนี้ใครมาเป็นครั้งแรกบ้างไหมคะหมายถึงว่ามาวิ่งมาเนี่ยครั้งแรก
บางคน
โอ้ครั้งแรกเยอะเลย
อ่ะไหนลองให้พี่โอมกับพี่ปุ๊กพูดสิเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าเป็นงานที่ที่ดีครับเราได้ทำการการกุศลด้วยแล้วก็เหมือนกับเราได้เห็นแบบความอบอุ่นของของ
ใช่ครับ
ทุกความรักที่มีคุณแม่มาวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าเราได้ตื่นเช้ามาวิ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผมเลยก็หวังว่า อยากจะวิ่งอีก เดี๋ยวหาเวลาไปวิ่ง
ได้
อืมถามผมวิ่งเท่าไหร่
ครับ
แล้วน้องแม็กซ์เราเป็นอ่ะปากคนก็ได้
ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะ คือเป็นวันแม่ด้วยเป็นวันที่สำคัญ แล้วก็เหมือนเราได้ทำสิ่งที่ดีต่อตัวเอง แล้วก็สิ่งที่ดีต่อคนอื่นด้วยครับ มันทำให้ผมอยาก วิ่งทุกเช้าเลย อยากตื่นมาวิ่ง ก็อยากให้ทุกคนออกกำลังกายด้วยกันนะครับออกกำลังกายด้วยกัน
อ่ะ
อ่ะ
เป็นไง
แม็กครับ
มาครั้งแรกปะ
มาครั้งแรกครับ
อ่ะเป็นไงบ้าง
จริงๆตอนแรกตื่นเต้นนิดนึงครับ เพราะว่าพอลงมาคนเยอะมาก แบบว่าผมเห็นว่ามีทั้งพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาวิ่งกันเยอะมากเลย แล้วแต่ละคนก็คือค่อนข้างฟิตมากนะครับแล้วก็ ตอนแรกตอนแรกกังวลนิดนึงว่า เอ๊ะเราจะวิ่งกี่รอบดี วิ่งไหวไหมเนี่ยแต่สรุปแล้วก็ดีครับสนุกดีเพราะว่าเราวิ่งไปเราก็ได้คุยกับพี่ๆเพื่อนๆไปด้วยแล้วก็สนุกดีครับ วิ่งออกกำลังกาย
ไม่ได้คุยเลย
ถามสามคน
คาดกัน
ครับส่วนผมก็ วันนี้วันนี้ก็วิ่งตั้งแต่ตีตีสี่สี่สิบก็วิ่งหกโลแล้วก็กลับมาวิ่งข้างในอีกแล้วก็
โอ้ย
วิ่งมาจากบ้านเลยป่ะคะ
วิ่งมาจากบ้าน ประมาณบอมาจากบ้านประมาณยี่สิบโลได้
โอ้โห
มาเก็บวิ่งอีกสามโลก็ไม่ได้ขิงเท่าไหร่
เออ
เก่งนะ
หมายถึงขิงเก่ง
อ่ะพี่ปาแปงพี่ปาแปงเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็เอาจริงๆผมไม่ได้ตื่นเช้ามาวิ่งแบบนี้นานมากแล้วก็ ก็วันนี้เอาจริงๆก็รู้สึกดีที่ได้เจอกับน้องๆเพื่อนๆแล้วก็รวมถึงกับ ทุกๆคนที่มาวิ่งนี้พาครอบครัวมาวิ่งก็รู้สึกดีใจแล้วสิ่งที่สำคัญจริงๆที่ผมรู้สึกว่าผมได้จากนี่คือผมได้ทั้งสุขภาพด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยครับ
อ่า
เป็นแบบว่าการกุศลได้ทำบุญร่วมกับแฟนๆคลับด้วยที่วิ่ง
เป็นไงบ้าง
อ่ะน้องสแตมบ้างเป็นยังไงบ้าง
จริง อันนี้มาครั้งที่สองครับ
เป็นยังไงบ้าง
ความจริงผมวิ่งประมาณสิบห้ารอบแต่ว่าเสียดายสติ๊กเกอร์มันหลุด
อ๋อหมายถึง
เก่งเหมือนกันเลย โตเลย
ไปเวนี้เลย ก็เหนื่อยครับแล้วก็ ได้สุขภาพ
เออ
แต่ว่าก็รักตัวเองด้วย
เรารักสุขภาพรักตัวเองไปด้วยในตัวอ่ะ
ก็อยากให้คนมาวิ่งกันเยอะๆครับ
อ่ะคุณโอมภวัต
เราครั้งที่สองครั้งที่สามจะมีครั้งต่อไปอีกเรื่อยๆไหม
ครั้งต่อไปไม่รู้แต่ที่รู้ๆขอไปวิ่งอยู่ในใจ
โว้ยวันนี้กี่รอบวันนี้กี่รอบ
พอใจไหม
พอใจก็โอเค
อ่ะจริงๆวันนี้มันตรงกับวันแม่ด้วย หลังจากนี้เรามีแผนอะไรจะไปกับคุณแม่บ้างไหมคะ
ของแม็กเดี๋ยว วิ่งเสร็จแล้วไปกินข้าวคุณแม่ต่อเลยครับ
โอ้
กินข้าวที่บ้าน
อ๋อ
บางคนก็อยากจะเลี้ยงข้าวให้แม่ครับ
อ๋อ
อยากจะหา
เลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวแม่ก็คุณแม่ไปเลี้ยงข้าวเออ
อะไรอะผมพูดผิดตรงไหนเนี่ยผมก็อยากจะพาคุณแม่ไปเลี้ยงข้าวด้วย
เออ
อยากจะตอบแทนเขาบ้างนะครับ เพราะว่าเขาก็เหนื่อยกับเรามาพอสมควร
เออตอนนี้เราสามารถเลี้ยงคุณแม่ได้แล้วเออ
คนอื่นล่ะคะมีไหมมีแผนไหม
เดี๋ยวจะเดินเข้าไปสวัสดีแม่ครับแม่นั่งรออยู่ข้างใน
อ๋อ
ทำไมไม่ชวนคุณแม่มาวิ่งด้วย
มาแล้วครับมาแม่มาครับ
อ่ะถ้างั้นถามถึงผลงานนิดนึงค่ะว่าของแต่ละคนมีอะไรบ้างนะคะช่วงนี้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
เริ่มจาก
เริ่มจาก
อ่ะเริ่มจากทางนู้นก่อนก็ได้ค่ะไปเลยทีละคู่ไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับก็ขอฝาก My Romance Scammer ด้วยนะครับ
รักจริงหลังแต่งครับผมพวกเรากำลังจะใกล้จะถ่ายทำแล้วครับ
อุ้ย
ในนี้ใครดื้อสุดรู้เลยอ่ะของพี่ปาแปงมีผลงานอะไรบ้างคะช่วงนี้
จบไปครับ Boys in Love นะครับเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักก็จะสามารถเอ่อดูย้อนหลังได้ ส่วนผลงานต่อต่อไปก็รอติดตามชมครับ
เออแล้ววันนี้คุณไม่ชวนคู่คุณมาวิ่งด้วยคะ
ฮะ
คู่ในเรื่องคุณนะคะไม่ชวนมาวิ่งด้วย
ไม่ได้มาปล่อยเขานอนก่อน
เอออาบาร์โค้ดล่ะคะลูก
ก็มีผลงาน Revamp นะครับ ที่กำลังจะ on แล้วนะฮะวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานี้ ใกล้แล้วก็ผมก็เล่นด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีซีรีส์อีกหลาย ๆ เรื่องเลยให้รอให้รับชมกัน ก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับ แล้วก็มีผลงานเพลงอีกด้วยนะครับ อย่างเพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปก็คือ Lesson One ของ
เพราะมาก
เพลงใหม่หัวใจหัดรัก
เออ
มาร้องให้ค่าย
จริงเขาร้องเพลงเพราะมาก
เพราะมากมาส่งเสริมซีรีส์ผมมากๆเป็นเกียรติแก่
เออเป็นเป็นเกียรติเป็นสีแก่เรื่องซีรีส์เขาเลยนะ
ซีรีส์ผม
นี่ก็เพิ่งเจอพี่ครั้งแรกนะ
ใช่ใช่เพิ่งเจอกัน
เจอกันก็เมื่องานวิ่งนี่ก็มันทำให้แบบเราได้เจอกับเพื่อนๆด้วยรู้สึกดีมากๆยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่
ขอบคุณครับยินดีต้อนรับครับ
อ่ะน้องแม็กซ์ล่ะคะ
ของแม็กก็มีละครที่เพิ่งจบไปครับ เออเพิ่งถ่ายจบไปกำลังจะ on air ครับผมชื่อวิชาทุกพื้นฐานครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานที่กำลังเตรียมกันอยู่ก็รอดูกันครับ
โตโตก็มีกำลังจะถ่ายทำ Burnout Syndrome ครับผมกำลังจะถ่ายทำแล้วก็อาจจะได้ดูเร็วๆนี้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องเดียวกับบาร์โค้ดครับ The Undead
เรื่องไหน
Undead Story
Revamp Undead Story นะครับ ตอนแรกวันที่สามครับฝากด้วยครับเช้าเช้า
อ่ะมี
ฝากด้วยครับถ่ายอยู่ครับซีรีส์โปลิสจับขโมยครับ มีชิมอนครับ เป็นดูโอกันสยิวกับสยองครับ
มันบู๊มันบู๊ขนาดไหนคะมันบู๊ขนาดไหน
ผมโดดล้มระเบิดทุกวันอะ
เออต้องแบบฟิตร่างกายทุกวันเลยไหม
ใช่ครับ
เออ
อ่ะไปโอเคค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ